สวัสดีค่ะ พบกับครูไอซ์อีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะครูไอซ์จะพาเด็กๆมาทำใบงาน ครอบครัวของฉันมีหลายวัยนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ สีค่ะ ดินสอค่ะ ไม้ไอติมค่ะ กาวค่ะ แล้วก็ใบงานของเรานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมีบุคคลในครอบครัวนะคะ ทั้งหมด 4 ท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะวาดหน้าตาของท่านก่อนนะคะเริ่มแรกวาดหน้าตาก่อนนะคะ เราก็จะใส่ตา จมูก แล้วก็ปากนะคะ ตา จมูก แล้วก็ปากค่ะ เมื่อเราได้ใบหน้าแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มระบายสีกันเลยนะคะ ไว้จะระบายสีแล้วนะคะ เราก็ระบายสีตามใจชอบเราเลย เราอยากได้สีอะไรเราก็ระบายไปเลยนะคะ ระบายไปเรื่อยๆนะคะ ผมข้างหลังเราด้วยนะคะ เราต้องทำผมข้างหลังเราด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เสื้อผ้านะคะ ส่วนหน้านะคะครูไอจะเอาสีเนื้อนะคะ ระบายสีเนื้อ เราก็ระบายไปเรื่อยๆนะคะเราต้องการสีอะไรเราใส่เลยนะคะ เราระบายอย่างนี้ให้ครบทั้ง4ท่านนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีครบ4คนแล้วนะคะเด็กๆก็ใช้กรรไกรนะคะตัดภาพออกนะคะแบบนี้นะคะ ตัดออกเลยนะคะแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องตัดเป็นตามคนนะคะตัดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราก็จะตัดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะเด็กๆคนใดที่ ยังตัดไม่ได้นะคะจับกรรไกรยังไม่ได้นะคะไม่เป็นนะคะก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะ เมื่อเราได้ภาพมาแล้วนะคะเราก็พับนะคะเด็กๆเห็นรอยแบบนี้ไหมคะ เด็กๆพับลงเลยค่ะพับแบบนี้ค่ะ เมื่อได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะไปติดกับไม้ ไอติมกันเลยค่ะ เราก็ต้องใช้กาวนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เราก็เอากาวไปจิ้มที่ไม้ไอติมทาที่ไม้ไอติมนะคะให้ทั่วทั้งสองด้านนะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ แล้วเราก็เอามาสอดใส่นะคะ ตรงกลางนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดลงมาแบบนี้ เราก็จะได้คุณพ่อแบบนี้นะคะถ้าใครไม่มีไม้ไอติมนะคะลูกสามารถใช้เป็น ไม้จิ้มฟันหรือว่าคัตเติ้ลบัดก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ พับเหมือนเดิม พับแล้วใช่ไหมคะเราก็ทากาวที่ไม้จิ้มฟันแบบนี้ค่ะ ทากาวที่ไม้จิ้มฟันนะคะ แล้วเราก็เอาไปที่ภาพค่ะ จิ้มไปที่ภาพนะคะก็พับลงเหมือนกันค่ะ เราก็จะได้รูปเหมือนกันค่ะ ถ้าใครหาไม้ไอติมไม่ทันนะคะ สามารถใช้ ไม้จิ้มฟันหรือคัตเติ้ลบัดได้นะคะ เป็นยังไงคะ กิจกรรมนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทำได้ทุกคนนะคะ ในสัปดาห์ต่อไปนะคะครูไอซ์จะพาเด็กๆทำงานศิลปะอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ครูไอซ์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ